Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน
หัวข้อในวันนี้คือคำศัพท์ที่มีตัว R คอยควบคุมเสียงสระ ไปดูกันเลย คลิปนี้เราจะมารู้จักสระด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวนะคะ แต่ไม่ใช่สระปกติค่ะ เพราะว่าสระ 5 ตัวนี้นะคะ จะมี R ต่อท้ายทุกตัวเลย เสียงสระในภาษาอังกฤษนะคะ เบื้องต้นคือตัว a e i o u โดยเสียง a เนี่ยจะออกเสียงว่าแอะ เป็นสระแอะสระแอ แต่เมื่อเรานำตัว r มาต่อท้าย a นะคะ เสียง r ก็จะมาควบคุมตัว a ค่ะ จากเสียงแอะจะเปลี่ยนเป็นเสียง r เป็นสระ r ค่ะ ตัว e ออกเสียงเอก er จะออกเสียง er I e ir ออกเสียง er O ออกเสียงอหรือ o or จะออกเสียง or และตัว u นะคะ ปกติจะออกเสียงว่าอะเป็นสระอะหรือไม้หันอากาศ แต่เมื่อ u รวมกับ r นะคะ จะออกเป็นเสียงสระ er เสียงแรกเป็นเสียง ar ค่ะ ออกเสียงว่า r r ยกตัวอย่างเช่น f f f r far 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 ไกล car car รถยนต์ arm arm แขน bar bar ท่อน แท่ง บาร์ jar jar โอ่ง ขวดโหล เหยือก star star ดาว scar scar แผลเป็น cart cart รถเข็น เกวียน mart mart ตลาด ศูนย์การค้า start start เริ่ม dart dart ลูกดอก Barn, barn โรงนา Bark, bark เห่า Shark, shark ฉลาม Yard, yard สนาม Yarn, yarn เส้นด้าย Farm, farm ฟาร์ม ไร่ นา Smart, smart ฉลาด Chart, chart แผนภูมิ Garden, garden สวน Marbles, marbles ลูกแก้ว Art, art ศิลปะ Mark, mark เครื่องหมาย สัญลักษณ์ Starch, starch แป้ง Carpet, carpet พรม Dark, dark มืด เข้ม คล้ำ Part, part ส่วน ต่อไปเป็นเสียง er ออกเสียงว่า er เป็นสระเออค่ะ เช่น h h her er her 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 ของหล่อน Term, term ภาคเรียน คราว Germ, germ เชื้อโรค เชื้อจุลินทรีย์ Herd, herd ฝูงสัตว์ กลุ่มคน Fern, fern ต้นเฟิร์น Clerk, clerk เสมียน Tiger, tiger เสือ Spider, spider แมงมุม Ladder, ladder บันได Paper, paper กระดาษ Teacher, teacher คุณครู Feather, feather ขนนก Finger, finger นิ้วมือ Nerve, nerve เส้นประสาท Alert, alert ตื่นตัว Ever, ever ไม่เคย Person, person คน บุคคล Over, over เหนือ บน Perfume, perfume น้ำหอม Father, father คุณพ่อ Cover, cover ปก ปกคลุม Water, water น้ำ Winter, winter ฤดูหนาว Jerky, jerky กระตุก Herbs, herbs สมุนไพร ต่อมาเป็นคำที่ใช้สระ ir ออกเสียง er ยกตัวอย่างเช่นคำนี้นะคะ first, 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 first ที่หนึ่ง ลำดับแรก Bird, bird นก Birth, birth การเกิด Shirt, shirt เสื้อเชิ้ต Firm, firm แน่น แข็ง Third, third ที่สาม ลำดับสาม Circus, circus คณะละครสัตว์ Girl, girl เด็กผู้หญิง Twirl, twirl หมุนอย่างรวดเร็ว Swirl, swirl หมุนรอบ หมุนวน Squirm, squirm กระดุกกระดิก บิดตัวไปมา Stir, stir คน คนให้เข้ากัน Dirt, dirt สิ่งสกปรก ดิน Confirm, confirm ยืนยัน รับรอง Sir, sir คำสุภาพสำหรับเรียกผู้ชาย คุณ ท่าน Irk, irk รบกวน Flirt, flirt จีบ ทำเจ้าชู้ Chirp, chirp เสียงร้องของนกหรือแมลง Dirty, dirty สกปรก Thirsty, thirsty กระหายน้ำ Circle, circle วงกลม Birthday, birthday วันเกิด Skirt, skirt กระโปรง ต่อไปเป็นคำที่ใช้สระ or ออกเสียง or f or for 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 สำหรับ Corn, corn ข้าวโพด Born, born โดยกำเนิด ตั้งแต่เกิด Fork, fork ส้อม Short, short สั้น เตี้ย Horn, horn เขาสัตว์ Thorn, thorn หนาม Morning, morning ตอนเช้า Snore, snore กรน Form, form รูปแบบ แบบฟอร์ม North, north ทิศเหนือ Force, force กำลัง แรง Torn, torn ฉีกออก เป็นคำกริยาช่องที่สองของคำว่า tear. Sort, sort ชนิด ประเภท Cord, cord เชือก ด้าย สายเคเบิล Shore, shore ชายฝั่ง Pork, pork เนื้อหมู Cork, cork จุกไม้ก๊อก Port, port ท่าเรือ Torch, torch ไฟฉาย Before, before ก่อน Forget, forget ลืม ต่อไปเป็นคำที่ใช้สระ ur ออกเสียง er fur er fur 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 ขนสัตว์ Blur, blur พร่า มัว Turtle, turtle เต่า Curl, curl ผมหยิก ผมลอน Curb, curb ขอบถนน Curse, curse คำสาปแช่ง Burn, burn เผาไหม้ Burst, burst ระเบิด Blurt, blurt พูดโพล่งออกมา Turn, turn หมุน เลี้ยว Turnip, turnip หัวผักกาด Purse, purse กระเป๋าเงิน Nurse, nurse พยาบาล Hurl, hurl ขว้าง Hurt, hurt บาดเจ็บ ทำให้เจ็บปวด Turf, turf สนามหญ้า Surprise, surprise ทำให้ประหลาดใจ Lurk, lurk ซุ่มซ่อน Burp, burp เรอ Purple, purple สีม่วง Thursday Thursday วันพฤหัสบดี Furniture Furniture เฟอร์นิเจอร์ เครื่องเรือน Figure Figure ตัวเลข รูปร่าง รูปทรง Church Church โบสถ์ และทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างของคำศัพท์ที่มีสระที่มีตัว R คอยควบคุมเสียงอยู่ค่ะ Yummy English อยากจะขอชวนทุกคนนะคะ ลองไปสังเกตคำศัพท์ที่มีสระเหล่านี้อยู่นะคะ แล้วก็ลองฝึกพูดลองฝึกออกเสียงดูนะคะ ถ้าใครยังไม่ชัวร์ก็ลองกลับมาดูคลิปนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝึกไปพร้อมๆกันทุกๆวันเก่งแน่นอนค่ะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ